โอ้ ท่านผู้ชม มา สุดจัดครับ ต้อนรับนะฮะเข้าสู่ช่องKANNIKA TRUCKS by ทินทวนิน เทคโนโลยีความแกร่งครับมาจากประเทศอังกฤษครับ คันนี้คือรุ่นใหม่ล่าสุดครับกับผู้แทนขายใหม่นะฮะ กับบริษัทมิตรแท้เอนจิเนียริ่งครับ นี่มีความคล่องตัวสูงครับผู้ชม เครื่องคัมมินนะครับ6สูบ Direct นี่คือตัวใหม่ครับ เขาบอกว่า งานเกรด Heavy Duty ฮะแกร่งทุกจุด มาพร้อมกับลาย piping สำหรับรุ่นนี้ ในค่าตัวที่เรท3ล้านกลางครับ 3,750,000นะผู้ชม แหม่ ผ่อนนานสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ของรถขุดครับ84งวดเอาละสินี่มันรถขุดหรือว่ารถยนต์กันแน่7 ปีผู้ชม โอ้ยผ่อนจนลูกเข้าโรงเรียนเลยฮะ ขึ้นป.1 เลยละตั้งแต่แรกเกิดเนี่ย บุงกี 1.02 ครับออกแบบมาใหม่ครับ เสริมความแกร่งมาเป็นพิเศษฮะ ตัวเดิม Nabtesco ครับท่านผู้ชม ปั๊ม K3V ครับ นี่ปั๊มแท้จากอังกฤษเลย บุกตลาดของไทยครั้งนี้ครับ เสริมความมั่นใจมาเต็มที่ฮะ ด้วยงานเกรดคุณภาพ เต็มระบบครับ นี่คือเกรด Heavy Duty ของเขา หมายมั่นปั้นมือครับว่ามาครั้งนี้นี่จะสร้างความฮือฮาให้ เขาบอกว่าไฟฟ้าน้อยรุ่นนี้140 แรงมานะครับ ระบบการขุดนี่เขาบอกว่ามีอยู่3ระบบครับ มีฟังก์ชันตัว อุ้ยจะดิฟละ อุ้ยเอาละสิ แม่กับพี่แมนครับ เป็นทั้งเซลล์เป็นทั้งช่าง ระบบของคุณผู้ชมเมื่อกี้ค้างนิดนึง มีโหมดตัว Eco ครับ แล้วก็ Power ครับแล้วก็ Power Mode โอ้ยถ้าไม่แกร่งจริงทำท่านี้ไม่ได้นะเอาละสิโอ้ โอ้ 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 ผ่อนนาน84งวดท่านผู้ชม <laughs> ว่าตลาดรถขุดตัวนี้ดูเดือดฮะ ดูฟันครับ6ฟันนะ ฟันนี้ออกแบบมาใหม่ครับ ทุกอย่างเลย ไล่มาตั้งแต่ boom arm ฮะ นี่คือเกรด heavy duty จริงๆ ทางบริษัทเขายืนยันครับ แน่นทุกจุดปึ๊กๆ เดี๋ยวพาไปสัมผัสข้างหลังฮะด้วยดีไซน์รูปลักษณ์เอกลักษณ์แบบสีดำ ตัดด้วยเหลืองฮะเหลืองนี่เหลืองสดเลย เครื่องคัมมินนะ ช่วงล่างเป็นแบบ LC ผู้ชม roller 8 ลูก carrier 2
มีล้อ มีล้อใช่ไหม อนุญาตนะคะ ข้างนะคะ2 2 2 4 1599นะคะใช่รถน้องเตยหรือเปล่าคะไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่นะคะ รบกวนขยับรถเลยค่ะตอนนี้ล้อหายไปหนึ่งข้างแล้วนะคะอ๋อยังเดี๋ยวเอาล้ออันนี้ไปขับดีกว่านะคะน่าจะไม่ต้องขยับเลย
โอ้ ย
มีการโชว์รถดังๆนะคะเผื่อว่าจะมีออเดอร์ที่สองนะคะอย่าเพิ่งไปไหนนะเปลี่ยนใจสั่งก่อนได้นะคะ
นี่ครับน้ำแพนเราจัดให้ครับ ถ้าเกิดว่าสนใจนะครับรับโปรโมชั่นนี้ดาว 10% นะ ยอด ปะเดี๋ยวไปถามน้าแมน
เมื่อกี้ลอง test แรงของปั๊ม
ครับ
ตัวรถแล้วผมว่าวิวัฒนาการจะเปลี่ยนไปเยอะ
ครับ การเคลื่อนไหวตอบสนองตามมือเลยตาม control เลยครับผมแล้วทีนี้ในเรื่องของระบบไฟฟ้า
ใช่ครับ ระบบไฟฟ้าเราก็ตอนนี้เราก็เอา manual เข้ามาช่วย
กับ
ไฟฟ้าเราก็ตัดออกเป็นบางส่วน
โดดเด่นในเรื่องของระบบ mechatronic ไฟฟ้าน้อย
ครับผม ครับ
ดูแลรักษาง่าย
ครับผม
แล้วก็ที่สำคัญก็คือประหยัดน้ำมัน
ครับ
ออกรถง่ายท่านผู้ชม ผ่อนยาวๆครับ84งวด เดี๋ยวพาไปดูปั๊ม นะ ไปดูเครื่อง โล่งๆเลยนะฮะภายในเนี่ยโล่งมากเลย เมนเทนแนนน่าจะง่าย ที่สำคัญก็คือเอาพี่ลองเปิดตัวอีกครั้งหนึ่งนี่ อันนี้เขาเรียกอะไรภาษาช่าง
แผงแอร์
แผงแอร์ อ่ะอันนั้นคือ
อันนี้อินเตอร์
อินเตอร์ครับผม
อันนี้หม้อน้ำ
อ่าฮะ ก็เวลาทำความสะอาดนะฮะมันก็คือมันแยกส่วนแยกชิ้นแล้วมันเป่าลมออกมาอาจจะมีเศษวัสดุ อันนี้คือเราปัดได้เลย
ใช่
โอ้เป็นทนั้นง่ายครับหลักๆของ JCB ในรุ่นใหม่ Next Gen ของเขา เนี่ยครับมองจากฝั่งนี้ครับเปิดโล่งให้เห็นเลยครับในระหว่างในส่วนของ ไอตัว อะไรเขาเรียกอะไรนะพี่ลืมไอตัวเนี้ย
ไอ้ดู MCV ครับ
ครับหรือว่า
M control
ชุดโป๊ะ
ครับ
ภาษาบ้านๆมองไม่เห็นตัวมอเตอร์สวิง มอเตอร์สวิงเขาใช้ของอะไรนะ
ของไทยบ้าง
คายาบ้านี่ครับผู้ชม เรียบง่ายครับ แต่ว่าเน้นที่ความ heavy ถึกๆและบึกบึน
ใช่ครับ
ส่วนราคาก็3 ล้านกลางๆแต่ว่าได้เกรด
ก็ เบียดพอได้สู้กันตลาดได้อยู่
Heavy Duty ช่วงล่างนี่เป็น LC นะ
ใช่ครับสูงสองชั้น
ครับ
มันจะสูงกว่าปริมาณทั่วไป
อ๋อลุยน้ำได้สบายเลย
ใช่ครับ
ปกติเขาลุยน้ำได้ประมาณ80อันนี้ซัดไปเมตรเลย
แท็ก80ความกว้างของแท็ก 80
อ๋อ ครับ
วิ่งลุยน้ำสบาย
เออ
สูง
เอวสูงกว่าชาวบ้านเขา เวลาเราสวิงไปโคลนไม่ติด
ใช่ครับไม่ติดแน่นอน 100%
อ่าฮะ นี่ครับ รุ่นใหม่ละมีระบบนี่ด้วย Intel Control
24 ชั่วโมง
ระบบ แสดงการทำงานของตัวรถ ครับบอกทุกอย่างเลยว่าทำอะไรอยู่ นะ ก็ระบบนี้จะไปแสดงผลที่ประเทศอังกฤษนะผู้ชม เพราะว่าคันนี้มันเป็นโน้ตฮาวของอังกฤษ ไปพี่ไปดูข้างในกันข้างบนข้างบนว้าว
ว้าวเบาะเลสซิ่ง
นี่ ได้แรงบันดาลใจมาจากทีมเรซซิ่งนะผู้ชม ในการสร้างงานครั้งนี้ขึ้นมาเรื่องรุ่นใหม่ละก็หัวเก๋งดูทันสมัยยิ่งขึ้น
มีเปิดกระจกด้านบนได้
อุปกรณ์ความสะดวกก็เหมือนเดิมครับมีลำโพงมี
อย่าง
ทุกอย่างให้
ใช่ครับ
ชาร์จโทรศัพท์ได้นะ
อะไรนี่ครับมี12 โวลต์
ฟังเพลงได้ครับผม
2 โวลต์
แปลงจากไฟ 24 เป็น 12 โวลต์ให้เรียบร้อยแล้วครับหน้าจอนะครับเป็นระบบ LED โดยใช้เป็นปุ่มกด นะครับตรงนี้
เปิดได้
คลิปวีบ Welcome JCB ครับ โหมดนะฮะ ง่ายๆครับ
ปกติดูแลง่าย
ตัวนี้ไม่มีกล่อง ECU
ครับ
ไฟฟ้าน้อยมาก
ใช่
ดูแลรักษาแบบ basic basic เลย โดยที่ไม่ต้องมีพื้นฐานในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับก็ลูกค้าซื้อไป ใช้ให้เต็มที่ ส่วน JCB มิตรแท้ดูแล
เปิดได้บรรลุ
อ่ะ ครับ ซึ่งเขายืนยันว่าวัสดุตัวนี้ก็คือเป็นเกรด Heavy Duty หมดเลย ตั้งแต่ตัวฐานรากขึ้นมาถึงโครงสร้างหลัก แล้วก็ไปจบที่ตัวนู่นนะผู้ชม คือบุ้งกี่ฮะ ทุกอย่างครับเป็น Heavy Duty
อาราบีจุดดูแล
อ่าฮะ
ตามอายุตามชั่วโมง
ครับ
เปลี่ยนอัดจาระบีเปลี่ยนถ่ายตามระยะ
ไปพี่ไปดูเครื่องกันคราวนี้ อ่ะ เนี่ยครับลูกค้าให้ความสนใจค่อนข้างที่เยอะครับสำหรับโปรเจกต์นี้ กับผู้แทนขายจัดจำหน่ายใหม่นะฮะ
มาพร้อมกับเครื่องสูบน้ำมันสายน้ำมันโซล่า
โอ้โห มีปั๊มดูดด้วยผู้ชมแม่ราคา3 ล้านกลางมีปั๊มดูดให้นะ นี่ ไม่ต้องไปเติมน้ำมันยกถังยกแข้งขึ้นแล้ว พร้อมปั๊มดูดตัวกรองด้วย ปะอ่ะเดี๋ยวข้ามในจุดนี้
เครื่องยนต์ขมิ้น
เขาเปิดโชว์อยู่ครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 6 สูบ Direct
เรือเล็ก
ครับผมระบบ Direct แต่ว่าเป็นแบรนด์ของคัมมินนะผู้ชม ตัวนี้ก็เป็นเทคโนโลยีของคัมมินนะฮะ
ขมิ้น
เขาบอกว่าแกร่งที่สุดในประเทศแล้ว
ใช่ครับ
แล้วก็อย่างหนึ่งคือทั้งแกร่งแล้วก็ประหยัดน้ำมัน
ประหยัดน้ำมัน
อัตราในการสิ้นเปลืองก็อยู่ที่ 14-15 ลิตร
โดยประมาณครับ
ประมาณนี้ ครับ แรงม้ารีดได้อยู่ที่ 140 แรงม้า ครับ จับคู่มากับปั๊ม คาวาซากิ K3V
คาวาซากิ ทั่วไป
อ่าฮะ
แต่นี่มันเป็นเหมือนยูโรโฟมาด้วยดักอากาศ
นี่ท่านผู้ชมครับ เอกสิทธิ์ของเขา
ใช่ ตอนนี้ ดูแลง่าย
ก็ในคอนเซปต์ถึกๆอะฮะ เรียบง่าย แต่ว่าดูแลรักษาง่ายดี อ่ะ ส่วนปั๊ม อ่ะไม่ใช่ปั๊มสิเขาเรียกว่าตัว
มอเตอร์สวิง
มอเตอร์สวิงครับ นี่ใช้เป็นของ คายาบ้า
ใครจะบ้า น่าจะใครจะบ้า
ไป เดี๋ยวเราไปดูมอปั๊มแล้วก็ตัวเดิน ตัวเดินนี่ใช้ของเป็นตัวแอปเทสโก้นะครับท่านผู้ชม เนี่ยฮะ แรง แรงทะลุบ่อดินแน่นอน พอดีละพี่ก็เปิดดูปั๊ม เชิญเลยครับเชิญเลย
ครับ K3V ครับ
K3V แท้ไหม
แพ้ครับ
แท้เลย K3V ตัวนี้ผลิตที่อังกฤษนะผู้ชม ไม่ธรรมดาเนี่ย นี่คือรุ่นเกรด Heavy Duty ขนาดแท้
ดูแลเปลี่ยนถ่ายน้ำมันยากไม่เกะกะ
เขาวางจุดนะฮะ จุดในเรื่องของการ maintenance เขาบอกว่าทุกจุดเนี่ยสามารถที่จะเป็นอิสระต่อกัน คุณจะเปลี่ยนถ่ายตรงไหนได้เลย ไม่ต้องไปนับ1 2 3ก็คือเราจับตรงไหนได้หมดเลยนะนี่คือจุดเด่นของเขา ครับ มาครั้งนี้ กับผู้แทนขายนะฮะ โดยมิตรแท้เอนจิเนียริ่ง ราคา3ล้านกลางๆดอกเบี้ยแสนจะถูกที่สุดละในคลาสนี้
ลูกค้ามีเครดิตดีผ่อนได้อีกอะไรนะ84แล้ว
นี่เขาบอกว่า
เห็นเซลล์บอกนะประมาณนั้น เครดิตดีผ่อนได้ระยะยาว
<laughs> เป็นครั้งแรกนะครับของรถขุดที่สามารถผ่อนได้ถึง84งวดหรือว่า7ปี
ได้
ผ่อนยาวๆกันไปเลย เอาซะจนแบบขายรถคืนมาบริษัทก็ยังได้กำไรแล้ว <laughs> เอาจำตามนี้ไว้ดีครับ JCB ครับ หนักแบรนด์อังกฤษ เรียบร้อยครับคลิปนี้เดี๋ยวเราไปดูคลิปหน้ารถขุดกัน ทางพี่ทีมงานบอกว่าวันนี้ไม่โชว์ไม่ได้ครับต้องโชว์การขุดให้ดู ไม่งั้นนี่เหมือนเรามาไม่ถึง